โอเค
ค่ะ
นะครับเย็นกายไปแต่จะไม่สบายคอ
อ่า
กรอบมากพอคอระบมทนไม่ไหว
ครับ
ฝุ่นละอองต่างๆมีรอบกายอุ่นดื่มได้ปลอดภัยหายหวัดเอ่ยนะครับ
อืม
จดไม่ทันก็รอรีดันแล้วกันนะครับ
นี่แต่งเองป่ะครับ
แต่งเองครับอยู่ในหนังสือคุณหมอสตอรี่ด้วยนะครับใครที่โทรเข้ามารายต่อไปเดี๋ยวผมให้คุณหมอสตอรี่หรือว่าเป็นวินาทีชีวิตก็ได้นี่ครับเป็นหนังสือ
อ่าค่ะ
Pocket Book ที่เกี่ยวกับเรื่องของวงการแพทย์ในแนวที่ไม่เครียดสนุกสนานแฝงสาระครับ
ครับ
ค่ะสนุกมากเลยนะคะในหนังสือยุ้ยอ่าน3-4รอบก็ไม่เบื่อ
คุณหมอนี่เก่งนะ อืม
ทำไมครับอ่าน 3-4 รอบไม่เข้าใจใช่ไหมครับ
อ่านไม่จบไม่ใช่อ่านสามสี่รอบนี่คืออ่านไม่จบวนอยู่นะเถอะ
ไม่มันสนุกสนุกนะคะตั้งแต่เรื่องของสัตว์จนถึง
เรื่องของคน
คน
มีทุกเรื่องเลยนะครับ
มีทุกเรื่อง
เย็นกรอบฝุ่นอุ่นนี่คือเรื่องของโรคหวัดที่เป็นเทคนิคเคล็ดลับมีคำถามอื่นอีกไหมพี่โช
อืม ใช่ มีมากๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือ
ครับ
มีข้อสงสัยมากเพราะว่าตอนนี้คุณหมอประจำตัวเนี่ย
ครับ
อืม
แกเกษียณละ
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ถ้าจะเป็นหวัดหรือจะเป็นอะไรเนี่ยก็จะต้องไปที่โรงพยาบาลตลอดไม่สะดวกเลย
อืม
ไปโรงแรมไม่ได้แน่นอนครับต้องไปโรงพยาบาล
สาธุ
เดี๋ยวเรามาถามกันต่อครับเรารับสายโฟนอินต่อครับ
เอาได้ได้ได้เอามา
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
กัลยาค่ะ
คุณสรัญญาครับถามได้เลยครับ
ค่ะคือตอนนี้ก็เป็นหวัดอยู่นะคะได้3-4 วันแล้วแล้วทีนี้ค่ะคุณหมอรู้สึกมันเจ็บโพรงจมูกอะค่ะเจ็บตรงจมูกทำไมเราถึงเจ็บอะคะ
เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะ
อ๋อครับเป็นหวัดแล้ว
อืมคล้ายๆกัน
คล้ายๆนะ
เจ็บโพรงจมูกพี่โจว่าหวัดเนี่ยบางทีเราเป็นธรรมดาก็เป็นแค่ในโพรงจมูกใช่ไหมครับพี่โจว่าถ้าเกิดมันเป็นมากขึ้นเนี่ยมันไปไหนได้บ้างครับเชื้อโรค
เลย
ไปคอแน่นอน
คออักเสบทอนซิลโต
อืม
ใช่
ถ้าขึ้นข้างบนล่ะครับ
ขอ
ขึ้นข้างบนหวัดไปชั้นสองครับ
หวัดไปชั้นสองขอบคุณจริงๆครับขึ้นข้างบนนี่ก็คือเรื่องของไซนัส
ครับไม่เป็นไรครับยินดีครับ
ใส่นะใช่
เออครับ
นะครับบางคนก็จะเจ็บเรื่องของโพรง
อืม
กระดูกบริเวณโหนกแก้มนะครับโหนกแก้มผมไม่ค่อยมีซะด้วยเป็นพอดีเป็นคนในกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
อืมน้องน้องยุ้ยเยอะเลย
ไม่ได้เป็นคน
<laughs> ไม่ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
นี่ครับ ขออนุญาตนะครับชี้ตำแหน่งของ
เออ
ไซนัสนะครับเราไม่รบกวนอาจารย์แซมนะครับเรารบกวนอาจารย์โจนะครับ
ให้ยุ้ยไหมให้ยุ้ยไหม
ยังไงไซนัสคือตรงนี้
ไซนัสคือตำแหน่งของโพรงจมูกทั้งสองข้างนะครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็ตรงหน้าผากตรงนี้นะครับสองข้างแล้วก็ตรงมุมเม้มปากนิดนึงครับตรงบริเวณนี้อีกนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตรงข้างล่างนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นหวัดร่วมด้วยแ
อืม ไซนัสนี่เยอะนะ
อืม
ล้วหลับตาแล้วเคาะบริเวณตำแหน่งต่างๆแล้วเจ็บขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเชื้อหวัดลามขึ้นไปถึงโพรงของสมองแล้วที่เรียกว่าเป็นไซนัสอักเสบครับ
ค่ะ
เจ็บ
โอ้
ครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับการรับประทานยาฆ่าเชื้อจะมีความจำเป็นมากแต่อย่างที่ผมบอกว่ารายการของผมไม่เน้นยาและการผ่าตัดเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
ถึงแม้จะรับประทานยาก็ต้องดูแลตัวเองนะครับเช่นเรื่องของการที่ไม่กินเย็น ไม่กินกรอบ
ใช่
กรอบ ฝุ่น
ปิดจมูกแล้วก็ดื่มน้ำ
ปิดจมูกแล้วก็
ดื่มน้ำ
อุ่น
ดื่มน้ำอุ่นนะคะ
อุ่น
นะครับก็ขอบคุณคุณสรัญญามากๆสำหรับคำถามมีอะไรถามคุณโจด้วยไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ย
โอ้โหคุณภรรยาบอกไม่ไหว <laughs> จะวางแล้ว
วไปพักผ่อนก่อนนะครับเพราะเป็นหวัดอยู่ผมมอบหนังสือคุณหมอสตอรี่ให้ด้วยนะครับกลับมาที่คำถามพี่โจต่อ
เสียงแย่มากต้องพักผ่อนเยอะ
โอ้โหเกือบลืม
ที่บอกว่าไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
นี่ คือสงสัยมากว่า ไปทุกทีต้องฉีดยาทุกทีเนี่ย
ครับ
จำเป็นหรือเปล่าเป็นหวัดต้องฉีดวัคซีนเนี่ย
อ๋อวัคซีนหวัด2009ใช่ไหมน้องยุ้ยที่แบบว่า
อืม
ๆค่ะ
ส่วนใหญ่รณรงค์ให้ฉีดกัน
ครับ
คนที่ฉีดวัคซีนตัวนี้จริงๆคนที่จำเป็นคือคนที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอมากๆ
ใช่
อืม
เช่นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ที่อายุเกิน60 คนที่มีโรคเรื้อรังโรคประจำตัวนะครับพวกนี้ภูมิคุ้มกันเขาจะสู้คนปกติไม่ไหว
ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ
เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลด้วย
บุคลากรในโรงพยาบาล
อืมต้องฉีดไว้
ถามว่าต้องฉีดทุกคนไหมถ้าคุณฉีดแล้วแต่คุณไม่ป้องกันตัวเองตามสูตรที่ผมบอกคือเย็นกรอบฝุ่นอุ่นนะครับเชื้อวัคซีน2009ป้องกันได้แค่1ชนิดของเชื้อที่รุนแรงแ
อื
ค่ะ
ต่ว่าเชื้อหวัดนี้มีเป็นล้านชนิด
ม
ใช่แล้ว
อืม
ถ้าจะฉีดให้ครบจริงๆต้องฉีดล้านเข็ม ไหวไหมครับ
<laughs> อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะ
อืม
เพราะนั้นฉีดวัคซีนฉีดได้แต่ต้องดูแลตัวเองร่วมไปด้วย
ครับผม
หมอต้องหาพยาบาลส่วนตัวนะคะพี่โจ
นะครับ
มาตลอด
แม่
<laughs> มาตลอด
เขายิงตลอดเลยนะ
รับมุกเขาบ้างไหมครับ
นี่เฮ้ยตรงนี้นี่พี่โดนโอ้โห
<laughs> ตรงนี้เริ่มไหม
แพ้โดน แล้วนี่เป็นแขกคนแรกด้วยนะเนี่ยโอ้โห
นะครับ น้องยุ้ยเขาเปิดได้แรงดีครับ
ตอนแรกขาวขาวขาวแล้วคุณหมอนะฮะโอ้โหโดนซะเกรียมเลย
อ๋อเหรอครับไม่ได้เตรียมเพราะว่าไปทำที่รีสอร์ทใช่ไหมครับ
อ๋อเหรอคะเนี่ย
ใช่เฮ้ยอย่าล้อเล่นนะผมเอาจริงจังนะจริงจังนะเออ
จริงจังค่ะจริงจังตอนนี้เริ่มเปลี่ยน
อ่ะเดี๋ยว
<laughs> หันมามองคนไทยไม่ใช่
ทีละประเด็นนะครับใช่ก็เอาง่ายๆเลย2หลักใหญ่ๆก็ได้ครับถ้าเกิดไม่เอาเย็นกับฝุ่นอุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือป้องกันเชื้อภายในกับภายนอก
อืม
อืม
สมมุติว่าเราเป็นหวัดอยู่เราป้องกันเชื้อภายนอกไม่ให้เข้ามาผสมโรงก็คือใช้ผ้าปิดจมูกนะครับแต่เชื้อภายในเนี่ยหมอก็จะให้ยาฆ่าเชื้อ
อืม อืม
แล้วก็อาจจะน้ำอุ่น
อืม
นะครับไม่กินของกรอบพวกนี้ก็จะไปช่วยทำให้เชื้อหวัดเนี่ยเบาบางลง
อืม
อุณหภูมิดีขึ้นนะครับ
แต่ฉีดวัคซีนนี่คือช่วยอะไรบ้างเอาจริงๆแล้วคือหายเร็วขึ้น
หายเร็วขึ้นอาจจะเป็นบางส่วนถ้าเชื้อที่เราเป็นอยู่ตรงกับวัคซีนที่ได้มา
ค่ะ
อืม
ซึ่งวัคซีน2009เขาวิเคราะห์จากความเสี่ยงของความน่าจะเป็นว่าในปีนี้พศนี้เชื้อตัวนี้รุนแรงที่สุด
อืม
ถ้าเกิดป่วยแล้วอาจจะทำให้เสียชีวิต ไม่ได้หมายความว่าเชื้อตัวนี้ปีนี้แล้วปีหน้าจะ
อืม
จะ
ต้องเป็นตัวเดียวกัน
ใช่มันอาจจะเปลี่ยนได้นะคะเชื้อไวรัสพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกคือมันมีแบบ
ครับ
หลายเชื้อมากถ้าเราฉีดตัวนี้แต่เราไม่ฉีดตัวนั้นก็เป็นได้อีก
อืมใช่
เพราะฉะนั้นป้องกันตัวเองสำคัญกว่า
ครับ
เหมือนอย่างที่พี่โจดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยถามพี่โจอีกนิดนึงครับคือกลับมาที่ประเด็นเรื่องของการดูแลตัวเอง
ครับ ครับ
ผมทราบว่าเคยได้ยินมาว่าพี่โจอ่ะดื่มไวน์ทุกคืนก่อนนอน
อุ้ยไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น น้ำผลไม้ดีกว่าเพราะมันเดี๋ยวนี้เจอ
อ่ะ
ของใหม่ ไวน์นี่ดูแพงไป
ครับ
เป็นไวน์ผลไม้ผลิตในประเทศไทย
แนะนำได้ไหม
อืม
แนะนำได้ครับก็เป็นไวน์วันนั้นผมไปสัมภาษณ์กันนะ เลควิวเลควิวเป็น
อืม
อืม
เขาเอาสับปะรดมาหมักนะฮะ
อืม
มาหมักทำไวน์ผลไม้แล้วก็มีพวก ม่อนหรือเปล่า ม่อน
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 โดเรมอน
ม่อน ม่อนแดง
อ๋อ
ม่อนแดง
อืมม่อนแดง
โอ้ยเป็นสมุนไพรใช่ไหม
ครับแล้ว
เออ
ผมนึกว่าโดเรมอนเพราะผมกำลังจะพยายามเป็นโดเรมอนอยู่
ก็มาหมักใช่ คือไม่ใช่เหล้าขาวเลยนะครับหลัก หมักตามแบบเหมือนไวน์เลยเอามาหมักแล้ว
ครับ
เออ
ก็มันก็มีเชื้อยีสต์เชื้ออะไรนิดหน่อยแต่ไม่ได้ดื่มทุกวันนะครับ
อืม ครับ
เป็นบางวัน
บางวันที่เรารู้สึกอยากจะเสริมสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ นิดเดียวนะ
นิดเดียวพอ
นิดเดียวไม่ใช่แบบว่าหมดขวดแล้วไม่ใช่
เพราะท่านผู้ชมดื่มเยอะเกินไปแล้วบอกพี่โจแนะนำอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ฟังให้ดีครับฟังให้ดีดูให้ดี
แล้วเรื่องผิวพรรณล่ะครับทำงานเสร็จแต่งหน้าแต่งตาเสร็จกลับไปบ้านทำไงบ้าง
อืม
โอ้โหอันนี้ผิวพรรณนี้แนะนำกันลำบาก
อืม
นะครับเพราะว่า ก็ ค้ำๆอยู่นะแต่ผิวสุขภาพดี
อ่ะ
นะครับเพราะว่าทา
สุขภาพดีแบบเขาเรียกว่าดำขำคมเข้ม
สีสีน้ำผึ้ง
เฮ้ย เออพูดจาดี
อืม
อ่
แล้วเนี่ย
พูดจาดี
า
พูดจาดีเสียน้ำผึ้ง
ชอบฝั่งนู้นใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวมีอีกคนหนึ่งให้ดูครับ
ไม่ใช่อันนี้สีน้ำผึ้งแต่น้ำผึ้งไหม้ ไหม้เยอะไปหน่อย
นะครับเรื่องผิวพรรณเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะให้เชี่ยวชาญเนี่ยผมว่า
มีอีกเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรับสายโฟนอินก่อนมีสายโฟนอินเข้ามา
มีอีกแล้วเหรอโอ้โหฮอตจริงๆ
มีอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอะไรครับ
จริรัตน์นะคะ
ครับสวัสดีครับคุณจรินรัตน์นะครับ ครับผมถามว่าอะไรบ้างครับถามคุณโจก็ได้นะครับถามหมอกอล์ฟก็ได้ครับ
ค่ะ จะ ค่ะจะสอบถามหมอกอล์ฟนะคะ
ครับผม
พอดีว่าลูกชายเนี่ยค่ะ5 ขวบอะค่ะแล้วเป็นภูมิแพ้ค่ะ
อืม
แต่ว่ากลางคืนเวลาเขานอนมันจะเหมือนหายใจทางปากตลอดอะค่ะคอกแล้วก็เหมือนหยุดปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็หายใจต่อ
ครับ อืม
จะมีวิธีแก้ไขยังไงคะ
ครับมีหยุดหายใจเป็นช่วงๆอันนี้อันตรายนะครับเพราะว่า
อืมภูมิแพ้เยอะนะ ภูมิแพ้เยอะ
อืม
ถ้าภูมิแพ้ถึงขนาดที่มีหยุดหายใจเป็นช่วงๆอาจจะ
อืม
ครับ
ทำให้เกิดโรคที่เขาเรียกว่า sleep apnea
ใช่นะคะ
คือไม่หายใจเลยคือ
คืออะไร
อืม
หยุดหายใจแล้วหยุดเลย
เฮ้ย
เหมือนมีอะไรไปปิดกั้นทางเดินหายใจอะค่ะ
จริงๆ เพราะอะไรครับเพราะว่า อวัยวะที่อยู่ในหลอดทางเดินหลอดลมของเราเนี่ยนะครับมีตั้งแต่ทอนซิล
อืม อ่า อืม
ครับ
มีตั้งแต่ต่อมน้ำเหลืองอะดีนอยด์มีตั้งแต่จมูกโพรง
เยอะแยะเต็มไปหมด
คอหอยเยอะแยะ
อืม
ถ้าเกิดการอักเสบจนบวม
อืม
คุณแม่ต้องอาจจะถามให้คุณหมอตรวจดูว่าทอนซิลของเขาโตหรือเปล่า
อืม
คอบวมหรือเปล่านะครับถ้ามีตรงนั้นต้องไปรักษา
ต้องไปตรวจ ครับ
บางคนเป็นเยอะกินยาไม่หายต้องผ่าตัด
ใช่ค่ะอย่างนี้ต้อง
นี่เด็ก5 ขวบเองนะคุณหมอ
5 ขวบก็มีนะครับที่ทอนซิลโตจนชนกันเลย
อืม
ทอนซิลก็โตจากการที่อักเสบบ่อยๆอักเสบจากเย็นกรอบฝุ่นนั่นแหละครับ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดีที่สุดตอนนี้นะครับก็คือการที่พยายามสอนให้เขาใส่ผ้าปิดจมูกเพราะถ้าเขาไม่รับเชื้อเพิ่มโอกาสที่เขาจะมาบวมที่บริเวณคอก็จะน้อยลงและดื่มน้ำอุ่นเยอะๆก้อนทอนซิลจะยุบลงพอก้อนทอนซิลยุบลงตอนกลางคืนก็หายใจไม่กรน
อืม ใช่ค่ะ อื
ไม่มีการหยุดหายใจเป็นจังหวะ
แต่ผมว่าควรจะไปให้คุณหมอดูก่อนนะเพราะอาการ
ใช่ควรจะไปเช็คดีกว่า
ใช่
นี้น่าเป็นห่วงนะ
เพราะว่า
เพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นมากจริงๆเนี่ยนะครับอาจจะมีการติดมอนิเตอร์ของคนที่นอนหลับแล้วหยุดหายใจ
อืม
อันนี้ช่วยได้นะครับ
ใช่ค่ะ ต้องให้คุณหมอที่โรงพยาบาลแนะนำอีกทีนะคะ
อันนี้ผมก็มอบหนังสือวินาทีชีวิตให้นะครับเป็นของที่ระลึกนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับคุณหมอ
ค่ะ
น้องยุ้ยแกถามมาอีกแล้วว่าแบบในกรณีเมื่อกี้หยุดหายใจ
จ้ะ ครับ
แต่ถ้าของน้องยุ้ยใจหายจะทำไง
ใจหายน้องยุ้ยต้องไปหาที่ฝรั่งเศสครับน้องยุ้ยอย่ามาหาเอาที่แถวนี้นะ
ไม่
เออ
ครับ
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
มาหา มาหากินเราแถวนี้ไม่ได้
สวนผึ้งไม่ได้ครับสวนผึ้ง
เออ
ส่วนเรื่องไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
อืมพี่หมออ่ะ
น้องยุ้ยหากินง่ายเหลือเกินนะแถวนี้
ผมจะบังทางหากินของน้องยุ้ยครับนะครับเรื่องผิวพรรณนี่เรามีน้องอ้อมนะครับที่จะมาบอกเทคนิคการดูแลผิวพรรณครับลองชม VTR ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับช่วงผิวดีกับดีสกินนะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าฝ้าเกิดขึ้นได้อย่างไรฝ้ากระจุดด่างดำเกิดจากการที่ผิวของเราเนี่ยค่ะไวต่อแสงแดดนั่นเองนะคะซึ่งจะทำให้สารเมลาโทนินภายใต้ผิวหนังของเราเนี่ยค่ะทำงานมากผิดปกติจนทำให้เกิดรอยคล้ำหรือรอยฝ้านั่นเองนะคะทีนี้วิธีการดูแลรักษาผิวพรรณให้ฝ้าจางลงนะคะก็มีด้วยกันหลายวิธีค่ะบางท่านนะคะอาจจะเลือกรับประทานเป็นผักหรือว่าผลไม้นะคะที่มีรสเปรี้ยวเพราะมันมีส่วนผสมของวิตามินซีนั่นเองนะคะหรือบางท่านก็อาจจะเลือกรับประทานเป็นแคปซูลเสริมอาหารก็ไม่ว่ากันค่ะแต่บางท่านอาจจะเลือกเป็นวิธีการทำเลเซอร์ทำทรีทเมนต์หรือเป็นการฉีดกลูตาไทโอนนะคะแต่วิธีนี้ต้องบอกว่าได้เห็นผลไวค่ะแต่ก็ต้องทำเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะมิฉะนั้นรอยคล้ำหรือรอยฝ้าก็จะกลับมาบนใบหน้าของคุณผู้ชมค่ะการหลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะรวมไปถึงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อสภาพผิวรวมไปถึงมีค่า SPF ที่เหมาะสมกับผิวด้วยนะคะนอกจากนี้ยังต้องมีตัวช่วยค่ะนั่นก็คือร่มและก็หมวกนั่นเองนะคะเพียงเท่านี้รอยเก่าก็จะจางลงพร้อมกับรอยใหม่ก็ไม่ปรากฏบนใบหน้าของคุณผู้ชมค่ะแต่จะดีกว่าไหมคะคุณผู้ชมถ้ามีแค่เซรั่มเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะที่มีสารลดรอยดำลดฝ้ากระนะคะที่จะทำให้ผิวหน้าของคุณสว่างใสด้วยวิตามินซีและอัลฟาอาร์บูตินนั่นเองนะคะรวมถึงยังมีสารกระชับรูขุมขนเพิ่มเข้าไปอีกค่ะแค่นั้นยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมยังมีสารบำรุงผิวนะคะเพิ่มภูมิต้านทานให้กับผิวเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสารลดรอยเหี่ยวย่นนะคะแล้วก็ต้านสิวด้วยค่ะทั้งหมดนี้นะคะไม่ต้องยุ่งยากหลายขั้นตอนค่ะเพียงแค่มีดิสกินขวดนี้ในมืออ้อมนะคะเพียงแค่ขวดเดียวเท่านั้นนะคะแค่คุณผู้ชมค่ะล้างหน้าให้สะอาดนะคะหยดดีสกินลงบนผิวหน้านะคะทาเป็นประจำทุกเช้าและเย็นค่ะเพียงเท่านี้ความสะอาดใสความสว่างใสก็จะมาสู่บนใบหน้าของคุณผู้ชมแล้วค่ะรีบตอบแทนผิวดีๆของคุณด้วยดีสกินนะคะแล้วกลับมาพบกับอ้อมกับช่วงผิวดีกับดีสกินได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ
ช่วงนี้นะครับก็ดำเนินเวลามาถึง ใกล้ จบรายการเราแล้วนะครับให้
จะจบรายการแล้วครับ
ค่ะ
พี่โจฝากเทคนิคการดูแลสุขภาพดีๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับประการแรกก็ต้องดูรายการนี้นะครับคุณหมอสตอรี่นี่
นี
มีเรื่องราวปัญหาต่างๆนานานะครับปัญหาทั้งภายนอ่กภายในหัวจงหัวใจเนี่ยปรึกษาได้นะครับไม่ต้องปรึกษาน้องยุ้ยนะครับเพราะน้องยุ้ยก็มีคนดูแลหัวใจอยู่แล้ว
่ นี
นะครับใช่ไหมน้องยุ้ยเฮ้ยอย่ามองพี่อย่างนั้นโอ้โห
นะครับ
แค่มองก็จะกินเราอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับ
หยุดหยุด
ปากกว้างมากหรือว่าไง
เออหยุดหยุดขอให้เป็นสัมพันธภาพพิธีกรกับแขกรับเชิญพอ
โอเคโอเค
นะน้องยุ้ยรักษาสเต็ปไว้นะจ๊ะ
นะครับ โอ้โห
โอเค
นะครับ
สายตรงสายตานี่น่ากลัว
สำหรับวันนี้นะครับรายการคุณหมอสตอรี่เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่โจนินนาทมากๆเลยครับที่เป็นแขกรับเชิญ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
นะครับ
หมอกอล์ฟครับขอบคุณ
ะ
แล้วก็พบกับรายการของเราได้ใหม่นะครับทุกวัน
น้องยุ้ยครับ
ทุกวันอาทิตย์นะคะเวลา
อาทิตย์
14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะ
พบกับสาระดีๆนะครับเรื่องของการดูแลสุขภาพในเทรนด์ใหม่ที่ไม่เน้นการรับประทานยาและการผ่าตัดได้ครับ
ค่ะ และก็ไม่เน้นการผ่าตัดค่ะ
ครับ
ครับ
ไงวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีครับข่
ครับ
ะ
อบคุณนะครับขอบคุณ